สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลไผ่โตโยต้าชัวร์แล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถนำเสนอนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการฟรีภาษีพรบฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ทั่วประเทศ 1 ปีหรือ 50,000 โลฟรีบริการส่งรถทั่วไทยไม่มีค่าบริการวันนี้เราอยู่กับ TOYOTA C-HR สีฟ้าโดดเด่นเลยนะครับไปเรียกว่าเป็นสีที่ Toyota ให้มาแบบว่าสไตล์วัยรุ่นสไตล์รถสปอร์ตเลยนะครับอยู่กับ TOYOTA C-HR ปี 2019 1.8 HB นะครับหรือว่า 1.8 Hybrid มีอะไรน่าสนใจปะดูเลยครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าออกแบบนะครับออกแบบคล้ายๆSUV นะครับรุ่นของ Toyota ที่ออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับคนในเมืองนะครับคนอยาก ลุยๆหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดแบบลุยป่าออฟโรดนะครับต้องการแบบว่ารถยกสูงนะครับขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีตัวนี้เลยนะครับมีสีฟ้านะครับหรือสีฟ้าแล้วก็เขาเรียกว่าไฟหน้านะครับของCHR ออกแบบมาใหม่นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีหลอดไฟดวงเล็กนะครับลูกค้า คล้ายๆเพชรเลยนะครับฝังอยู่ในหลอดไฟนะครับที่สำคัญนะครับไฟเลี้ยวนะครับเวลาเปิดนะครับมันจะเขาเรียกว่ามีเส้นสายนะครับที่สวยงามของ Toyota นั่นเองมีเซ็นเซอร์นะครับข้างหน้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ติดสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าถือว่าโอเคเลยนะครับสวยงามนะครับสัญลักษณ์ Toyota นะครับ ไฮบริดจะเป็น โครเมียมแล้วก็ มีสีฟ้าเขาเรียกว่าแซมอยู่นะครับเพื่อให้มันดูว่านี่คือรถไฮบริดนั่นเองนะครับมิติโดยรวมนะครับจากหัวถึงท้ายก็ถือว่าเป็นรถเก๋งไซส์กำลังพอดีนะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากถือว่าเข้าไปใช้ในเมืองนะครับตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าให้มาครบคันนะครับสเกิร์ต ให้มารอบคันเลยนะครับตัวนี้นะครับแม็กที่ให้มานะครับติดรถมารู้สึกว่าจะเป็น215/60 R17 นะครับแม็ก5รูนะครับตัดด้วยสีดำปัดเงานะครับถือว่าสวยงามนะครับลงตัวเลยนะครับสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับลูกค้า หลังคานะครับตัดด้วยสี น้ำเงินนะครับดูเป็นสปอร์ตเลยนะครับสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับมีไฟเลี้ยวให้ตรงหูกระจกเรียบร้อยนะครับถือว่าสวยงามโอเคเลยนะครับเส้นสายจากหน้าถึงหลังนะครับเป็นเขาเรียกว่าโครเมียมนะครับนี่นะครับสวยงามหลายท่านยังไม่ดูที่เปิดกระจก ประตูหลังนะครับนี่นะครับให้มาแบบเท่มากนะฮะเหมือนรถสปอร์ตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเขาจะหลบมุมไม่ให้มีมุมจับนะครับถือว่าให้มาตรงนี้นะครับถือว่าโอเคมาดูฝั่งท้ายกันครับมาดูด้านไฟท้ายกันนะครับลูกค้าเรียกว่าล้ำสมัยไปอีกขั้นเลยสำหรับ Toyota นะครับ HCHR นะฮะไฟท้ายเขาเรียกว่าออกแบบมาฉีกแนวทุกกฎของรถเลยนะครับ หรือว่าเป็นไฟคล้ายๆไฟตัว V นะครับ นี่สัญลักษณ์มีเขาเรียกว่าเส้นสายให้มาดูสปอร์ตออกสปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับ มีเส้นสายคล้ายๆมีสัญลักษณ์คล้ายๆไฟ LED คล้ายๆเพชรเข้ามาอยู่ในฝังตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ รถแห่งอนาคตเลยนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มาครบคันนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าสัญลักษณ์ HKS ลูกนี้ลูกค้าคนเดิมทำท่อมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ HKS แท้นะครับป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ ป่ะพาไปดูห้องโดยสารข้างในกันครับ นี่นะครับ พอเข้ามานั่งนะครับ ถือว่ารถสปอร์ตเลยนะครับ ถือว่าพวงมาลัยนะครับ จากหัวเบาะนะครับ ดูกระชับตัวนะครับ พวงมาลัย3ก้าน หุ้มหนังเรียบร้อยนะครับ มี multifunction นะครับ ออกแบบใหม่ดูเป็นสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ต่างๆ ควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cruise control เพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดต่างๆ ในตรงนี้เลยนะครับ กระจกนะครับ สามารถควบคุมแผงประตูด้านขวาด้านคนขับได้เลยนะครับ ที่สำคัญ texture นะครับ เล็กๆน้อยๆที่ให้มา ของ Toyota ถือว่า หรูหราเลยนะครับ สามารถแบบเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ หุ้มหนังคอนโซลนะครับ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดทางนี้กัน มาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันนะครับ ลูกค้า อันนี้คือรถยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ คือระบบไฮบริดทำงาน มันจะเงียบมาก คือไม่มีเสียงเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงแอร์ เสียงพัดลมแค่นั้นเองนะครับ เสียงเครื่องยนต์ตัดไปเลยนะครับ เวลาน้ำมันมันทำงานเครื่องยนต์จะติดนะครับ ตัวนี้ก็คือไฮบริดทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ มี เขาเรียกว่า navi นำทางนะครับ นี่นะครับ สามารถ นำทางได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะเดินทางไปไหนสามารถเปิดโหมดตัวนี้ได้เลยนะครับแอร์นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ มีระบบออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ถือว่าให้มาครบนะครับ เบรกนะครับ เป็นเบรกมือ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ลูกค้านี่นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดต่างๆ ให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด CSC นะครับ โหมดกันลื่น โหมด EV นะครับ โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เข้ามาครบครันนะครับ ถือว่าครบเลยนะครับ เบาะนะครับ เป็นหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังขนาดใหญ่นะครับ มีด้ายสีดำแล้วก็มีรูเล็กๆนะครับ เพื่อระบายอากาศเวลานั่งนานๆหลังเราจะไม่ร้อนนะครับ ลูกค้าไปเดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันครับ พอมานั่งข้างหลังนะครับ ลูกค้าถือว่าคนตัวใหญ่นั่งได้สบายๆนะครับ เหยียดขาได้สุดเลย จากหัวถึงเพดานก็ถือว่านั่งได้นะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ครบครันนะครับเบาะ สีดำนะครับ เดินด้วยได้สี ดำนะครับ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับ มีรูเล็กๆให้เรียบร้อย นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูห้องสัมภาระแล้วก็ห้องเครื่องครับ มาพามาดูห้องเก็บสัมภาระข้างหลังกันนะครับ ลูกค้านี่นะครับ พอเปิดเข้ามานะครับ สามารถ จุของได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมี เครื่องมือแม่แรงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ไว้ เวลา กรณีฉุกเฉินนะครับ ก็มีที่เติมลมให้นะครับ มีที่ปะยางให้เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ พามาดูห้องเครื่องเจ้า Toyota C-HR คันนี้กันนะครับ นี่นะครับ ถือว่า เป็น 2 ระบบนะครับ เทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีแห่งอนาคตเลยมี 2 ระบบนะครับ น้ำมันกับไฟฟ้านะครับ น้ำมันกับไฟฟ้าทำงานยังไงนะครับไฮบริดเดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ มี 2 เครื่องยนต์ เวลาเครื่องยนต์ติดนะครับ ก็คือมันจะทำหน้าที่ 2 หน้าที่คือ 1 ขับเคลื่อนพลังงาน แล้วก็ปั่นไฟเข้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เวลามอเตอร์ไฟฟ้าเต็มเครื่องยนต์จะดับนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็น ตัวทำงานหลักนั่นเองนะครับ 122 แรงม้าถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบไฮบริดนี่คือ ไฟเต็มแล้วนะครับ เครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าถือว่าให้ประหยัดพลังงานมาสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถแห่งอนาคตต่อไปจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้า Toyota C-HR คันนี้ปี 2019 นะครับ ย้ำปี 2019 นะครับ ราคาเปิดเบาๆเพียง 799,000 บาท 799,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ไปเกือบ 400,000 บาทนะครับ warranty รถใหม่เหลือครบนะครับ สามารถดูตัวจริงนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาเซลล์ไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับ ฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเซลล์ไผ่นำเสนอสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวสวัสดีครับ
I'd sell my soul to see you smile again. I'd give my life to make you happy. I'd give my all, I hope you understand. Everything I said, I meant it. Every word you heard was true. I know you're better off without me, but I'm still not over you. Over time I thought about it, and this time I thought too hard. Gotta get it out right now, 'cause I don't wanna fall too far.